เฌอหมาอิ้วหมากุ๊กกู๋ และภูตผมขาวแห่งความเสียใจ ในบ้านที่อบอวลด้วยเสียงหัวเราะและเสียงดุของเด็กๆ เฌอหมาอิ้วและหมากุ๊กกู๋ เติบโตขึ้นภายใต้การดูแลของพ่อและแม่ที่รักพวกเขาสุดหัวใจ พ่อของพวกเขาเป็นชายร่างใหญ่ใจร้อน คำพูดของพ่อดังเหมือนเสียงฟ้าร้อง พ่อบอกแล้วใช่ไหม อย่าทำแบบนั้นนะ แต่ภายใต้เสียงที่ดุดันนั้น ซ่อนความห่วงใยไว้เสมอ และบ่อยครั้งที่พ่อก็เป็นคนแรกที่แอบซื้อของเล่นที่ลูกๆอยากได้มาให้ ส่วนแม่นั้นเปรียบเสมือนผืนน้ำที่พยายามนิ่งสงบ เธอจะคอยไกล่เกลี่ย เป็นกาวใจ และพยายามทำความเข้าใจความซนของลูกๆอยู่เสมอ แต่ความเครียดที่สะสมวันแล้ววันเล่า ก็เริ่มปรากฏชัด บนเส้นผมของเธอที่ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีเงินยวง แซมอยู่บนเรือนผมจนนับไม่ถ้วน บ่ายวันหนึ่ง พ่อกับแม่นำกล่องดนตรีแก้วที่สวยงามออกมาจากตู้ มันเป็นของขวัญครบรอบแต่งงานที่แม่รักมาก ห้ามเล่นกล่องนี้นะลูก มันบอบบางมาก เดี๋ยวจะแตกเอา แม่บอกด้วยรอยยิ้ม ถ้าใครทำแตกนะ จะโดนดีแน่ พ่อขู่สำทับเสียงดัง แต่สำหรับเด็กๆ คำว่าห้ามนั้นช่างหอมหวานและท้าทาย เมื่อพ่อกับแม่ออกไปรดน้ำต้นไม้หลังบ้าน เฌอหมาอิ้วและหมากุ๊กกูก็อดใจไม่ไหว แอบเปิดกล่องดนตรีแก้วนั้นดู ตุ๊กตาข้างในหมุนเริงระบำ เสียงเพลงอันไพเราะ พี่หมุนแรงกว่านี้ได้อีก หมากุ๊กกูร้องอย่างตื่นเต้น ระวังหน่อยสิเชอ เชอเตือน แต่เธอก็สนุกไปกับมันด้วย แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น แคร่ง กล่องดนตรีหลุดจากมือของเฌอหมาอิ้ว ตกลงบนพื้นแตกกระจายเป็นเสียงเสียง เสียงเพลงเงียบกริบลงทันที พ่อกับแม่รีบวิ่งเข้ามาในบ้าน เมื่อเห็นสภาพกล่องดนตรีที่แตกละเอียด หน้าของพ่อก็แดงก่ำด้วยความโกรธ พ่อบอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าเล่น ทำไมถึงดื้อกันขนาดนี้ เสียงของพ่อดังก้องไปทั่วบ้าน เฌอหมาอิ้วและหมากุ๊กกูตัวสั่นด้วยความกลัว พวกเขาก้มหน้านิ่งไม่กล้าสบตา แต่สิ่งที่ทำให้ใจของพวกเขาสะท้านยิ่งกว่าเสียงของพ่อ คือภาพที่ได้เห็น แม่ไม่ได้พูดอะไรสักคำ เธอยืนมองเศษแก้วนั้นนิ่งๆ ไหล่ของเธอลู่ลง ดวงตาของเธอแดงก่ำแต่ไม่มีน้ำตาไหลออกมา เธอถอนหายใจยาว และในวินาทีนั้นเอง เส้นผมสีเงินโยงเส้นหนึ่ง ก็ร่วงหล่นจากศีรษะของเธอลงบนพื้นอย่างแผ่วเบา ทันทีที่เส้นผมนั้นแตะพื้น มันก็ส่งประกายแสงสีเงินนวลขึ้นมา แล้วค่อยๆก่อตัวเป็นร่างของภูติตนเล็กเท่าเข่า ร่างของภูตตนนั้นโปร่งแสงและสั่นไหวเล็กน้อย ราวกับภาพลวงตา ที่น่าเศร้าคือ ภูตตนนั้นไม่มีใบหน้า มีแต่ความว่างเปล่า แต่เด็กทั้งสองก็กลับรู้สึกได้อย่างชัดเจน ว่าภูตตนนี้กำลังเสียใจอย่างสุดซึ้ง นี่คือภูตผมขาวแห่งความเสียใจ ภูตตนนั้นยื่นมือที่เย็นเฉียบมาจับมือของเด็กทั้งสองไว้ แล้วโลกทั้งใบก็พลันเปลี่ยนไป สีสันทุกอย่างรอบตัวจางหายไป กลายเป็นภาพสีเทา บ้านที่เคยอบอุ่น กลับเงียบเชียบและหนาวเหน็บราวกับไม่มีใครอยู่ ภูตตนนั้นพาพวกเขามองดูภาพสะท้อนของเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นอีกครั้ง พวกเขาได้เห็นพ่อกำลังตะโกนใส่ แต่คราวนี้พวกเขาได้ยินเสียงที่ซ่อนอยู่ข้างใน เสียงสะท้อนของความห่วงใยที่แท้จริง ถ้าแก้วบาดมือลูกจะเป็นยังไง ถ้าลูกเจ็บตัวไปพ่อจะทำยังไง จากนั้นภูตก็ชี้ให้ดูภาพของแม่ที่กำลังนั่งเก็บเศษแก้วเงียบๆ ทุกครั้งที่เธอหยิบเศษแก้วขึ้นมา เส้นผมสีขาวบนศีรษะของเธอก็เหมือนจะเพิ่มขึ้นทีละเส้นสองเส้น พวกเขามองเห็นความเหนื่อยล้าและความเสียใจที่ฉายชัดอยู่ในแววตาของแม่ มันไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความผิดหวังที่ลูกไม่เชื่อฟังคำเตือนที่มาจากความรัก เฌอหมาอิ้วและหมากุ๊กกูรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ พวกเขาเพิ่งเข้าใจเป็นครั้งแรก ว่าความดื้อรั้นของพวกเขา มันไม่ได้สร้างแค่ความเสียหายแต่สิ่งของ แต่มันได้สร้างบาดแผลที่มองไม่เห็นให้กับหัวใจของพ่อกับแม่ ขอโทษ เฌอหมาอิ้วกระซิบ น้ำตาไหลอาบแก้ม หนูขอโทษ ผมขอโทษครับ ที่ทำให้แม่เสียใจ พ่อที่เคยหน้าบึ้งตึง ค่อยๆมีแววตาอ่อนโยนลง ส่วนแม่ก็ดึงลูกทั้งสองเข้ามากอดไว้แน่น น้ำตาที่เธอกลั้นไว้ก่อนหน้านี้ไหลออกมา แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจ วันนั้น เฌอหมาอิ้วและหมากุ๊กกูได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดว่าคำตักเตือนของพ่อแม่ ไม่ใช่คำสั่งที่น่ารำคาญ แต่เป็นเกราะป้องกันภัยที่มองไม่เห็น และไม่มีของเล่นชิ้นไหนในโลก ที่จะมีค่าเท่ากับรอยยิ้มที่ปราศจากความกังวลของพ่อกับแม่ได้เลย